เคยสงสัยกันไหมว่า ปลาโลมาที่เล่นกับเรา หรือปลาหมึกที่แก้ปริศนาได้ พวกเขามีความรู้สึกเหมือนเราหรือเปล่า ผมว่ามันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ลองนึกภาพปลาการ์ตูนที่พยายามปกป้องไข่ของตัวเอง หรือปลาปักเป้าที่พองตัวเมื่อรู้สึกว่ามีภัยคุกคาม นั่นไม่ใช่แค่สัญชาตญาณเหรอ หรือมันมีความรู้สึกอื่นซ่อนอยู่ นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า สัตว์ทะเลบางชนิดมีความสามารถในรับรู้ความรู้สึก เจ็บปวด กลัว หรือแม้แต่ความสุข อย่างเช่น ปลาโลมาที่แสดงความเสียใจเมื่อสูญเสียสมาชิกในครอบครัว หรือปลาหมึกที่แสดงออกถึงความเบื่อหน่ายในที่กักขัง ผมเคยคุยกับนักชีววิทยาทางทะเลท่านหนึ่ง เขาบอกว่าเรายังไม่เข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับสมองของสัตว์ทะเล แต่หลักฐานชี้ให้เห็นว่าพวกเขามีความซับซ้อนมากกว่าที่เราคิด แล้วเราควรปฏิบัติต่อสัตว์ทะเลอย่างไร ผมว่าอย่างน้อยที่สุดเราควรเคารพพวกเขาในฐานะสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก และพยายามลดผลกระทบด้านลบที่เรามีต่อพวกเขา ไม่แน่ว่าวันหนึ่งเราอาจจะเข้าใจภาษาและความรู้สึกของพวกเขาได้จริงๆ